สวัสดีครับผมวินต้น TikTok นะครับวันนี้ก็ เราไปขายลอตเตอรี่ช่วยคุณแม่นะครับวันนี้ก็ยังลอตเตอรี่ยังเหลือประมาณสิบกว่าใบนะครับแต่ตอนนี้เวลาก็เที่ยงครึ่งนะครับอ่าผมกำลังแวะเข้ามา อ่าเอารถเอามาหาบ่าวเบียร์นะครับรู้สึกว่ามีรถขับตามหลังมาแหละ สวัสดีครับ
ว่ายังเหนียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้า
ครับ
ขับไม่ว่าใครขับตามพี่มา
นะ
เหรอ
อยากเป็น เอฟ ซี พี่
เป็น เอฟ ซี พี่ไม่
ใช่ครับ
อยากเป็น เอฟ ซี พี่แต่ว่า ไม่ใช่เป็น เอฟ ซี พี่อยู่แล้วบ่หรือว่าอยากเป็น
อยากเป็น
อ๋ออยากเป็นแสดงว่าแต่ก่อนไม่ได้เป็น เอฟ ซี พี่
ใช่เพิ่งเพิ่งมาเห็นเพิ่งมาเห็นนี่ครับ
เหรอขอบคุณมากครับขอบคุณมากเพิ่งเห็นคลิปเห็นคลิปพี่นานหรือยัง
ครับ เพิ่งเห็นตอนที่พี่ล้มละลาย
มังคุดมังคุดพอแล้วมังคุด
โอ้มามาน่ากลัวจริง
อ่า ไม่ต้องเข้าไปนะอยู่ตรงนี้แหละไม่เป็นไรหรอกอยู่พี่อ่า
พี่พี่มาได้ไหนเนี่ย
อ๋อพี่มาหาบ่าวเบียร์แล้วก็จะเอา ลอตเตอรี่ไปให้บ่าวเบียร์ วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนบ่
ไปครับเพิ่งเพิ่งขอครูออกมาครับ
เหรอ
พาเพื่อนออกไปครับ
โอเคห้ามเกเรเด้อ
ครับ
<laughs> ตั้งใจเรียนนะ
ครับ
อ่า เอาถ่ายมีช่องไหม มีช่องไหม
ช่อง
วันนี้นะครับ
ช่อง
เอฟ ซี ขับรถตามมาถึงถึงบ้านบ่าวเบียร์เลยนะครับ
อ้าบ่าวเบียร์
<laughs> พอดี เอฟ ซี ขับรถตามหลังมาหอดบ้านบ่าวเบียร์เลย <laughs> น้องน้องน้องเรียนที่โรงเรียนไหนนะ
โรงเรียนธาตุพนม
โรงเรียนท่าพนมแล้วพี่ก็เคยเรียนโรงเรียนท่าพนม
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากอ่า ไม่ได้เอากล้องมาถ่ายปะ
ไม่ครับ
ไม่มีช่องมีช่องไหม
ผมผมเคยไปเม้นเม้นกับพี่อยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าอันนี้บ่าวเบียร์เนี่ย
เราเคยหอด เอฟ ซี มาหา
<laughs>
ครับบ่ตามเลยวะเนาะ
มาก็เลยตามมาบอกว่าอยากอยากอยากออกช่องไอวินต้นมาสั่นครับตามมา
ได้ถามเนี่ยมักมันได้ตัวเราเอา
การแสดงออก แล้วก็การรีวิว
อ่า
คือตะกี้นะครับ
บ่
ครับผม
บ่ให้เพิ่งหูจักเราอ่ะนะ เด็กเด็กหน่อยคือมักเราให้กันยังงงอยู่เลย
ว่า
อืม โอ้แต่เรามักแสดงออกมักมักในการเว้า
แต่ว่าเขามักเขาก็ชอบแบบนี้เนาะเออก็ขอบคุณมาก
ครับ
เออพูดได้ดีมากเลยอ่า
จ้างมาเนี่ยจ้างเอาจ้างจ้างมาวันนี้
<laughs> บอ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 
ไม่ได้จ้างไม่ได้จ้างเห็นเห็นเลยขี่รถตาม
ไม่จ้ะอ่า พอดีขับรถสวนมาน้องเขาขับก็เลี้ยวกลับมาขับตาม
พี่พี่พี่อยู่บ้านอะไรเหรอพี่
ฮะ
พี่อยู่บ้านอะไร
พี่อยู่บ้านน้ำก่ำครับ
บ้านน้ำก่ำโอ้
อ่า
ไม่ยังไงคือไปรีอยู่นะ
ผมก็อยู่บ้านน้ำก่ำ
เวลี่อายอายกล้องอายกล้อง
เขาเขาอายเขาอาย
หายกล้อง
ใช่ครับ
อ่า อายทำไมใครที่ออกกล้องใครที่ออกกล้อง ออกกล้องจะได้เปรียบเลยพี่จะบอกให้อ่าโอเคถ้าเรามีช่องมีช่องทางติดต่ออยู่แล้วมันจะได้เปรียบคนอื่นมาก
แล้วไปเรียนหมักมัน
ยิ่ง อ่า
เขาเขาพูด มาครับ ผมขอคู่มากครับ
เอาคอคู่ออกมา
เออจะจะบ่ายโมงแล้วแสดงว่าพัก
มังคุดแมวลูกมังคุดมังคุด
พักพักเที่ยงอยู่แสดงว่าพักเที่ยง
มังคุดแมว
ไม่เอามานี่มานี่แม่ มังคุด
ไปเลยนี่ไปนี่ออกไปเลยนี่
อืม
ออกไปนี่
โอเคงั้นก็ประมาณนี้แหละนะถ้ามีช่องพี่ก็จะแนะนำให้อ่าแต่เรายังไม่สร้างก็ไม่เป็นไร
ไป โอ้ ไปไอ้ไปดอดอันนั้นนะเอานะ
ฮะ
ไอ้ไอ้ยังคือไอ้ไงก็ดอกกระดานกระดานยังเนี่ย
อ๋อเอาไว้เขียนแบบว่าวันนี้รวย
โอ
อ่า
้
แล้วก็ เขียนเลขที่
ปลาช่อนอร่อยไหมพี่ปลาช่อนอร่อยไหม
อร่อยอร่อยพี่กินแล้วล่ะแต่ว่าพี่ไม่ได้ถ่ายคลิปลง
อืม
อ่า
คิดยัง
ปลาช่อนที่แบบตื่นเช้ามาจะไปขายลอตเตอรี่แล้วก็
อ๋อ
เขาเจอปลาช่อนบืนขึ้นมาตามตามให้ตามให้หน้านะ
ตายแน่บ่
อืมตามซะบืนขึ้นมามันตัวใหญ่เท่าแขนพี่เนาะเท่าขาพี่
ไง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 กว่านั่นนี่บ่
บอบอบซ้ำของข่อย <laughs> หัวเราะหัวเราะโอเคไปตั้งใจเรียนเด้อ
ครับขอบคุณครับพี่
ขอบใจมากขอบใจมากไป ขอบใจหลายเด้อไปมา
ครับครับ
ไหลเมื่อแล้วเมื่อนาทีแล้ว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ลูกน้องไปดิ ลูกน้องไปก็เล่นน้ำหาเลยว่า
<laughs> นี่นะครับบ่าวเบียร์ก็ <laughs> เห็นหมาเห่าก็ถือกล้องออกมาเลยได้
เอ้ยไปว่าแล้ว
แล้วแล้วพร้อมตลอดได้เนี่ย
มาเอา
เออ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปที่บ้านบ่าวเบียร์ก่อนนะครับเดี๋ยวพาผมพาเพื่อนๆเข้าไปที่บ้านบ่าวเบียร์นะครับ นี่นะครับเจ้าของบ้านนะครับหน้าตาก็จะนะครับ
ก็จะรอหน่อย
หล่อๆหน่อยนะครับ
สวัสดีครับไอคลิปพร้อม
<laughs> ไอที่พวก
โอ้ซื้อของมากี่ห้องมา
แมนมากินน้ำกันครับ
โอ้ซื้อมาหน่อยแท้
โอ้ยจะกินมาเบิดดอกคอยโอ้ <laughs> นี่นะครับน้องก็ขับรถตามมานะเมื่อกี้เนี่ยเขาขับผ่านสวน ขับสวนกันไปแล้วได้เมื่อกี้เนี่ย ขับสวนกันไปแล้วแล้วก็น้องกลับขับสวนขับตามมาอีกเขาบอกว่าอยากออกช่องช่องวินต้นพี่ผมอยากออกช่องพี่เหรอผมบอกได้งั้นก็มาเลย
นะครับตอนนี้ก็
<laughs> ตามมา
พี่ต้นก็เริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วทุกคนเห็นไหมเริ่มกินเริ่มอ้วนเริ่มจากพูดพร้อมแต่ก่อนเนาะก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
ใช่
แล้วก็
ตอนนี้น้ำหนักขึ้นน่าจะประมาณห้ากิโลได้
ทุกวันนี้ ก็ดีใจได้ที่เจ้าแบบกลับมาถึงทุกวันนี้เลย
ขอบคุณหลายๆครับ
ดีใจที่แบบอ่า รู้ว่าแม่ขายลอตเตอรี่เนาะ
มาช่วยมาช่วยคุณแม่ขายลอตเตอรี่
เออพี่ต้นก็แบบอ่าเฉียดเวลาตัวเองมาขายลอตเตอรี่ช่วยแม่
มันฝน
ถือว่าดีคือเขากลับกลับมาแบบ ถือว่าโอเคนะ
<laughs> มันฝนตกนะครับ
แม่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแหละกับที่เจ้าเห็นเห็นแบบนี้
อ่า ครับจริงๆนะ
ได้ได้ทำให้
คนที่ควรจะขอบคุณเนี่ยต้องขอบคุณบ่าวเบียร์นะ เอาจริงๆเอาจริงๆถ้าไม่ถ้าแบบบ่าวเบียร์กับหนึ่งโอเปร่าไม่ดึงขึ้นมาเนี่ยผมไม่รู้จะเป็นยังไงนะ
ขอบคุณ ขอบคุณข่อยไลฟ์ด้วย แม่นะ
อ่า
ช่วยกันนั่นแหละครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็จะ
เพราะว่ามันมันมันถ้าอีกนิดเดียวคือคือแบบ อาจจะหลุดไปแล้ว ครับ
นะเจ้ากลับมาแบบ แบบนี้ก็ดีใจแล้วไอ้เราทำคลิปด้วยทำ
<laughs>
YouTube ด้วยทำ TikTok ด้วย
ใช่ ครับ
ขายลอตเตอรี่ช่วยแม่ด้วยถือเป็นเรื่องดีมันจะถ้าเราแบบอยู่นิ่งๆมันจะทำให้เราฟุ้งซ่าน
ใช่มันมันจะคิดไปเรื่อยเปื่อย
ใช่
แล้วก็ทำอะไรซุ่มซ่าม
เนี่ยถ้าเรามีอะไรทำปุ๊บเราก็จะมุ่งแต่สิ่งที่เราทำ
อ่า
แม่นนี่
หกนาทีไอ้นี่กล้องข่อยเลย พอแล้วเนาะ
ไปเลยถ่ายไปเลย
ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับ แบบที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจผมแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งบาวเบียร์ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ครับไอ้ครับไอ้ว่าเป็นยังไง
ที่มาให้กำลังใจครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็น
ครับ
YouTube กันนะกันเลยแบบ
แมน
ต้องได้มาศึกษากับบาวเบียร์เพิ่นก็แนะนำให้ครับเพิ่นยังแบบโทรบอกไอ้จันหนิงนะเดินทางมาจากกรุงเทพใจออกค่ารถให้พี่อีก
อืม <laughs>
มาเฮ็ด ช่อง YouTube ให้ผมเพราะว่าผมลืมรหัสผ่านนะนะครับ
มันต้องได้ไอ้
อ่าแต่เพิ่นมาให้กำลังใจพร้อมขอบคุณเลย
เพราะว่าพี่พื้นฐานก็คือพี่เป็นต้นนะมี เอฟ ซี อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
แค่ถ้าเราทำ YouTube ขึ้นมาปุ๊บเราทำถ่ายคลิปบ้านๆถ่ายคลิปปกติเรานี่แหละ
อ่า
ทำตัวอย่างดีๆให้กับน้องๆเห็นเขาก็ดูเราก็ได้ตังค์ตรงจุดนั้นแหละ
ครับ อันนี้แนวนอน อันนี้แนวตั้งครับ
แนวตั้งก็ได้แนวน้อยก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่มุมเราจะเสนอพี่ใช่
อ๋อครับ โอเค
ได้หมด
ผมนึกว่าแนวได้แนวนอนอย่างเดียวเนาะก็ก็จะลงไปเลย
ได้
เพราะว่า เพราะว่า มันมันต้องลงเร็วแล้วก็ทำเร็วลงเร็วเนาะ
ใช่ของเจ้าในนายคิดเจ้านายก็คิดเปิดแล้วได้ได้นะมั้งเนี่ย
อ่าครับ ผมก็พยายามลงแบบรัวๆอยู่ในใน
ต้องลงคลิปยาวด้วย
อ่าในแอปแดงอะเนาะก็ฝากเพื่อนๆทาง
แม่
TikTok ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีรายได้ทางนี้เกิดขึ้นมา ผมก็จะเอาส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับ แล้วก็
อืม
อ่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เก็บไว้เพื่อที่จะสร้างตัวปั้นตัวเองขึ้นมาเพื่อให้เติบโตขึ้น ถ้าผมเติบโตขึ้นเนี่ย ผมสามารถที่จะช่วยคนได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องแบบแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อตัวเองด้วย แล้วก็ช่วยช่วยสังคมเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ ไม่รู้แนวคิดนี้ดีหรือเปล่านะ ก็จะลองทำดูนะครับ
เรารู้เราเป็นคนดีเราทำดีมันก็ดีหมดเลยพี่ถ้าเราคิดดีทำดีไม่เบียดเบียนใครก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
<laughs> อ่าครับ อ่า ครับเอาอีกนิดนึงสิว่าแปดนาทีแล้ว เอาอีกสักเศร้าวิ
เออไม่นี่ก็คือ
<laughs>
บาเบียก็รู้ว่าพี่วินต้นขายลอตเตอรี่ช่วยแม่วันนี้ก็เบียร์ไปช่วยอุดหนุนด้วย
ใช่
อุดหนุนได้
บ่าวเบียร์ให้ผมหยิบให้ด้วยหนึ่งใบนะ
ใช่แล้วก็
อยากรู้ไหมว่าผมหยิบอะไรไปให้ให้ให้บ่าวเบียร์
เลือก เลือกให้ตัวเองน้ำใบหนึ่ง ซื้อเองพ่อม
อ่า แมน
เพราะว่าตกมาปีนี้เดือนนี้เป็นเดือนเกิดเบียร์เนี่ยเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนเกิด
อ่า แล้วก็อายุสามสิบสี่
ใช่ ก็เลยแบบอะไรวะปีตกปีนี้คือแบบเจอปัญหามรสุมมากมาย
<laughs> จริงๆเนี่ยบ่าวเบียร์โชคดีเลย จริงๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อเพื่อบ่าวเบียร์
แมน
เกิดขึ้นมาเพื่อเราเพื่อผม
มันก็โชคดีอยู่แต่มันก็แบบ
อ่าแต่บ่าวเบียร์ ทุกคนลองคิดดูนะ
อืม
ปัญหาที่มันใหญ่ๆนะนะครับ ผมคิดว่ามันจะมันจะนำสิ่งใหญ่ๆเข้ามาให้เราด้วย
อืม
นี่อันนี้เป็นความรู้สึกเลยผมรู้สึกว่าจะมีอะไรแบบ ชิ้นใหญ่ กูว่าหรือขนลุกไหม
โอ้ย
เอาอีกดี
ของทำ
ไป <laughs> ของน้ำก็พอแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
ก็ฝากเอฟ ซี บาเบียด้วยเด้อนะครับฝากช่องเอฟซีบาเบียด้วยนะครับที่ไปติดตามช่องของพี่วินต้นนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณบาเบียมากนะครับ
ก็พิมพ์คำว่าวินต้น ทีทีก็ได้เนาะ
ทีทีก็ได้หรือ TikTok ก็ได้ครับ
ใช่ใช่ขึ้นอยู่นะครับติดตามหลายช่องทางเนาะมีตอนนี้มีแฟนเพจด้วย
อ่า ใช่ วินต้นสู้ชีวิตประธานห้างเป็นคนไอ้แล้ว คิดซื้อให้พร้อม
ครับ
สร้างเพจให้พ่อมให้ทีมงานเราดูแลให้พ่อบอกขอบคุณหลายๆครับ
ฝาก แมนฝากติดตามช่องอ่าวินต้นคนสู้ชีวิตด้วยนะที่แฟนเพจนะครับ แล้วก็
ครับขอบคุณหลายๆครับ
TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ฝากทุกๆช่องทางเลยนะครับ ก็เขากลับมา
แข็งแรงแล้ว
ทำแข็งแรงแล้วก็ทำงานช่วยพ่อแม่ถือว่าดีมาก
อ่า เก้าเก้าเก้าสิบประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ถือว่าดีมากเลยทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ชายคนนี้ด้วย
ครับ
นะครับโอเคทุกท่านชินมากนะครับทุกท่าน
ขอบคุณมากครับ อ่าสวัสดีครับ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ย
อ่าฝั่งนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทาง TikTok นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับเนาะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
บ่าวเบียร์นี่ชื่อจะใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย
ครับ
ไม่ว่า
แม่นคือกันไปเลย
อ่า ไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางเลยนะครับก็
ย่ายเขาหลงอะนะ
เออแมนผมก็มักใส่แบบนั้นคือกัน
ครับ
อ่า แต่ว่าเป็นเป็นชื่อที่ประธานห้างตั้งให้
ครับ
เราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แบบนั้น
ใช่
ดีแล้วครับมีผู้ใหญ่เขาตั้งให้นะครับ
ครับ แม่นเขาเมตตาเขาเนาะ
เออแมนครับ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเด้อสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายคร
ครับสวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ